สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Stop Loss หยุดหลงทางในตลาดหุ้นในช่วงภาคบ่ายนะคะ กลับมาเจาะตลาดหุ้นในช่วงภาคบ่าย กับดิฉัน Thanawan Panthachot ค่ะ เราจัดรายการสดจากสตูดิโอดาวทาวที่สยาม Discovery Center นะคะ ช่วงนี้ดัชนีหุ้นไทยยังคงมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นต่อเนื่องนะคะ และนักลงทุนต่างชาติยังคงทยอยซื้อสุทธิเข้ามาค่ะ แต่การปรับขึ้นของดัชนีหุ้นไทยในรอบนี้นะคะ ใกล้จะมีการปรับฐานหรือยัง แล้วกลยุทธ์จะต้องทำยังไง ต้องไปพูดคุยกับนักวิเคราะห์สดๆในรายการนะคะ และเช่นเคยเราจะเปิดสายให้ปรึกษาหุ้นด้วยนะคะ ช่วงนี้พาคุณผู้ชมมาดูสรุปตลาดในช่วงพักครึ่งเที่ยง ตอนปิดตลาดครึ่งเที่ยงที่ผ่านมากันก่อนค่ะดัชนีเปิดทำการซื้อขายนะคะ อยู่ในแดนสีเขียวค่ะ จุดสูงสุดของวันนี้คือบวก เก้า จุดนะคะ จุดต่ำสุดก็คือลงไปบวกได้แค่ สอง จุดเท่านั้นนะคะ สรุปปิดในช่วงครึ่งเที่ยงทรงตัวที่ระดับ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบหกจุดห้าห้า จุดค่ะ ขึ้นมา สามจุดสามเก้า จุด มูลค่าการซื้อขายครึ่งเช้าคึกคักหนาแน่นเช่นเคยค่ะ สองหมื่นห้าพัน ล้านบาท ส่วนห้าอันดับหลักทรัพย์ค่ะ เค ที บี ราคาล่าสุดทะลุ ยี่สิบ บาทขึ้นมาแล้วนะคะ ยืนที่ ยี่สิบ บาท ยี่สิบ สตางค์ค่ะ ตัวของ ที เอ อี นะคะ หุ้นน้องใหม่ ไอ พี โอ เพิ่งเข้ามาเมื่อวาน วันนี้ขึ้นต่ออีกค่ะ สี่เปอร์เซ็นต์ ราคาล่าสุดยืนที่ ห้า บาท แปดสิบห้า สตางค์ เอส ซี บี ย่อตัวลงไปบาทหนึ่งนะคะ ยืนที่ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด บาท ตัวของ True Corporation ลงไป สิบ สตางค์ค่ะ ล่าสุดยืนที่ เจ็ด บาท ยี่สิบห้า สตางค์ และสามารถนะคะ ก็เก่งเรื่องของกล่องดิจิตอลทีวีกล่อง set-top box นะคะ ราคาล่าสุดค่ะ แรงเก็งกำไรดันขึ้นมาประมาณบวก สามเปอร์เซ็นต์ ยืนที่ ยี่สิบ บาท ยี่สิบเอ็ด บาท ยี่สิบ สตางค์ค่ะ ส่วนตลาดหุ้นในฝากฝั่งของต่างประเทศนะคะ หลังจากที่เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาทาง อี ซี บี มีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยจาก ศูนย์จุดสองห้า ลงมาเหลือ ศูนย์จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็คาดการณ์เรื่องของมาตรการต่างๆ ทำให้ดัชนีในฝากฝั่งของสหรัฐกับยุโรปนั้นปิดในแดนสีเขียว ล่าสุดฟิวเจอร์อยู่ในแดนสีเขียวค่ะ ดาวโจนส์ฟิวเจอร์ขึ้นมา ยี่สิบเก้า จุดนะคะ ตลาดอื่นๆก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นด้วยเช่นกันนะคะ มาดูตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียกันต่อค่ะ โตเกียวในช่วงครึ่งเช้าที่ผ่านมาลงไป สอง จุดนะคะ ในขณะที่สิงคโปร์บวกขึ้นมาได้ สิบเก้า จุดค่ะ ฮั่งเซ็งฮ่องกงลงไป หกสิบห้า จุด ไต้หวันลบ หก จุด อินโดนีเซียบวก สิบหก จุด มาเลเซียลงไป สาม จุดค่ะ การกำหนดกลยุทธ์ของดัชนีหุ้นไทยในช่วงภาคบ่ายนี้นะคะ แนวโน้มของเส้นเด็กไทยที่เปิดตัวบวกร้อนแรง แต่ว่ามีการลดช่วงบวกลงมา สัญญาณจะปรับลงไปอยู่ในแดนลบไหม และกลยุทธ์เราต้องทำยังไงดี เราต้องไปพูดคุยสดๆในรายการกับนักวิเคราะห์ค่ะ อยู่ในรายการกับเราตอนนี้นะคะ ผู้อำนวยการสายงานวิจัยลูกค้าบุคคลของบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงนะคะ เราอยู่กับคุณวิกิตธีระวรรณรัตน์ค่ะ คุณวิกิตสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ดัชนีตลาดหุ้นไทยนะคะ เมื่อเช้าดูเปิดตอนเปิดร้อนแรง แล้วก็พอมาปิดในช่วงครึ่งเที่ยงปรากฏว่าลดช่วงบวกนะคะ อย่างนี้สัญญาณในช่วงบ่ายจะเป็นยังไงบ้างคะ
อาจจะมีภาพของการพักตัวได้บ้าง แต่ว่าไม่ลงลึกนะครับ
ค่ะ
ซึ่งผมมองว่าตลาดวันนี้น่าจะปิดเขียวนะครับ หรือว่าการปิดเขียวได้นะครับ หรือปิดสูงกว่าบริเวณ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ จุดได้เนี่ยน่าจะเป็นสัญญาณที่สัปดาห์หน้าเล่นขึ้นต่อนะครับ
ค่ะ
ถ้าเราประเมินกันในตลาดรอบนี้เนี่ยนะครับเมื่อวานในเรื่องของตัวธนาคารกลางยุโรปก็ถือว่าไม่ทำให้ผิดหวังนะครับกับในเรื่องของตัวมาตรการที่ออกมาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการลดดอกเบี้ยนะครับแล้วก็ประกอบกับในเรื่องของการให้กลุ่มสถาบันการเงินเองเนี่ยมีการปล่อยสินเชื่อเข้ามาในระบบนะครับก็ประเมินกันสำหรับตัวเลขนะครับว่าการอัดฉีดสภาพคล่องเข้ามารอบนี้เป็นเสี้ยวหนึ่งของ
ค่ะ
คิว อี ของยุโรปเขานะครับก็จะมีเงินเข้ามาในระบบเนี่ยประมาณ ห้าหมื่น ล้านยูโรถึงแสนล้านยูโรนะครับแต่ว่าไซส์หรือว่าขนาดทั้งหมดของมูลค่า
ค่ะ
คิว อี เนี่ยน่าจะอยู่ประมาณสัก ห้าแสน ล้านยูโรนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เองเนี่ยเราคิดว่าการที่จะมีการประชุม อี ซี บี ในรอบถัดๆไปนะครับอาจจะเริ่มมีการทยอยออกในเรื่องของตัวมาตรการนะครับที่เรียกว่า คิว อี หรือว่าการอัดฉีดสภาพคล่องเข้ามาในระบบเนี่ยออกมาทีละขั้นตอนนะครับไปเรื่อยๆจนถึงปลายปีนี้ตรงนี้เองเนี่ยนะครับผมคิดว่าตลาดก็คงจะตอบรับในเชิงบวกเพียงแต่ว่าถ้าเรามองกันตลาดหุ้นทั่วโลกเองแล้วก็มีการปรับตัวขึ้นมาในระดับหนึ่งแล้วนะครับเป็นการรับข่าวมันอาจจะมีลักษณะของการขายเมื่อข่าวจริงออกได้นิดนึงแต่ผมคิดว่าคงลงไม่เยอะแล้วก็บ้านเราหรือว่าตลาดหุ้นไทยเราเองเนี่ยคงไม่ได้กระทบเยอะครับเพราะว่าถ้าเราประเมินกันแล้วเนี่ยนะครับตลาดหุ้นไทยรอบนี้ที่ขึ้นได้ดีกว่าภูมิภาคก็จะมาจากปัจจัยในประเทศของเราเองนะครับก็หลักๆเลยก็คือในเรื่องของตัวความเชื่อมั่นในเรื่องของการบริโภคการลงทุนนะครับการลงทุนของภาครัฐที่จะเกิดขึ้นเนี่ยก็จะนำไปสู่ในเรื่องของการขยายตัวของเศรษฐกิจในครึ่งปีหลังเนี่ยนะครับดีกว่าครึ่งปีแรกเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมคิดว่าตลาดเองคงจะจับจ้องมองกันไปถึงสัปดาห์หน้าครับว่าการออกมาตรการที่ออกมาชัดเจนในเรื่องของแผนการลงทุนนะครับจะช่วยกระตุ้นในเรื่องของตัวเศรษฐกิจครึ่งปีหลังได้มากน้อยสักแค่ไหนนะครับก็คงจะต้องตามดูกันในช่วงของสัปดาห์หน้าอีกเรื่องนึงที่ต้องตามกันเนี่ยนะครับก็คือการประชุมกนง.นะครับหรือว่าทางธปท.ของบ้านเรา
ค่ะ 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 ค่ะ
ผมว่าธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยนะครับก็คงจะมีการส่งสัญญาณถึงในเรื่องของตัวเศรษฐกิจนะครับหลักๆเลยก็คือในเรื่องของตัวดอกเบี้ยเนี่ยจะลดหรือไม่ลดก็แล้วแต่นะครับผมคิดว่าตลาดเองคงจะไปจับจับตาดูกันมากกว่าว่าจะมีการส่งสัญญาณอย่างไรบ้างกับเศรษฐกิจนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยทุกคนก็วิตกกังวลกันถึงการปรับลดเศรษฐกิจของบ้านเราลงในครึ่งปีหลังนะครับแต่ถ้าหากว่าทางกนง.ประชุมออกมาแล้วนะครับธปท.ก็มีการส่งสัญญาณออกมาว่าเศรษฐกิจทุกอย่างเนี่ยผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วนะครับผมเชื่อว่าตลาดหุ้นเองก็จะตอบรับในเชิงบวกนะครับอีกเรื่องนึงที่อาจจะมีการเก็งกำไรกันในช่วงของสัปดาห์หน้าก็คือการประชุมธนาคารกลางของสหรัฐที่จะเกิดขึ้นในวันที่สิบแปดมิถุนายนนะครับก็ผมว่าตลาดเองเนี่ยคงไม่ได้ตอบรับในเชิงลบแน่อยู่แล้วนะครับเพราะทุกครั้งที่ธนาคารกลางสหรัฐเองมีการประชุมกันเนี่ยเขาจะมีการส่งสัญญาณทุกครั้งที่เป็นด้านบวกกับตลาดหุ้นนะครับตรงนี้เองก็ผมคิดว่าตลาดในช่วงของระยะสัปดาห์มีโอกาสครับที่จะแรลลี่ขึ้นต่อนะครับเพียงแต่ว่า
ค่ะ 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 ค่ะ
ให้มีลักษณะของการพักตัวบ้างในช่วงสั้นๆนี้นะครับแล้วค่อยขึ้นต่อเราประเมินกันว่าในเรื่องของการปรับตัวขึ้นของดัชนีตลาดหุ้นไทยในรอบนี้เนี่ยอาจจะได้ขึ้นไปถึงบริเวณแนวต้านหลักนะครับที่
ค่ะ
หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ จุดบวกลบเท่านั้นก็แนะนำในเชิงของการย่อซื้อเก็งกำไรไปก่อนแล้วกันหรือว่าเป็นลักษณะของการ
ค่ะ
selective กลุ่มเล่นนะครับในรอบนี้
ค่ะ ส่วนภาคบ่ายนี้แนวรับล่ะคะอยู่ที่เท่าไหร่คะ
ก็ถ้าประเมินกันเนี่ยนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบห้ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ จุดไม่น่าจะหลุดนะครับก็แนะนำว่ายืนได้นะครับอาจจะถือหุ้นครับลุ้นต่อไปถึงสัปดาห์หน้า
ค่ะ ค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบห้า นะคะ ก็เพราะฉะนั้นจับตารอดูภาคบ่ายนี้ถ้าหากว่ายืนได้ถือหุ้นลุ้นต่อนะคะ เพราะว่ามุมมองในช่วงระยะสัปดาห์คุณวิกิตมองว่าน่าจะมีภาพของการขยับขึ้นต่อไปอีกสำหรับเซ็ตอินเด็กซ์ไทย แต่ว่าอาจจะมีการพักบ้างนะคะ ช่วงนี้เราจะไปพักกันก่อน คุณผู้ชมอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวช่วงหน้าคุณวิกิตจะมากำหนดกลยุทธ์ให้กับคุณผู้ชมนะคะ และแนะนำหุ้นที่จะเป็นการการการลงทุนได้ในช่วงบ่ายนี้นะคะ และก็ที่สำคัญค่ะ เราจะเปิดสายปรึกษาหุ้นด้วยที่นี่ที่เดียวในชั่นทีวี ช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่ค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของ Stop Loss นะคะ ช่วงนี้เรายังคงอยู่กับคุณวิกิตจากบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงค่ะ เราจะมาดูภาพของการกำหนดกลยุทธ์ของเซ็ตเด็กไทยในช่วงภาคบ่ายนี้นะคะ หลังจากที่ดัชนียังคงทรงตัวอยู่ในแดนสีเขียวได้นะคะ คุณวิกิตคะสำหรับภาพของเชิงเทคนิคดัชนีตลาดหุ้นไทยเป็นยังไงบ้าง แล้วนักลงทุนต้องกำหนดกลยุทธ์ยังไงคะ
ครับ ถ้าเรามองจากกราฟทางเทคนิคนะครับเราจะเห็นภาพในส่วนของการปรับตัวขึ้นมาของดัชนีตลาดหุ้นไทยในรอบนี้นะครับเป็นลักษณะของการ
ค่ะ
sideway up ขึ้นมาจนจะถึงบริเวณของตัวแนวต้านนะครับแนวต้านหลักในรอบนี้ก็จากที่กราฟตีเอาไว้นะครับก็จะเห็นในภาพที่เป็นตัวของ up trend channel ขึ้นมาที่ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ จุดนะครับถ้าผมมองตอนนี้นะครับก็คือการพักตัวอยู่เหนือเส้นค่าเฉลี่ยนะครับถ้าเป็นในลักษณะของการพักตัวเหนือเส้นค่าเฉลี่ยแบบนี้ได้เนี่ยก็จะมีโอกาสครับที่จะเล่นขึ้นไปจนถึงเป้าหมายนะครับอาจจะภายในช่วงของสัปดาห์หน้าหรือว่าภายในเดือนนี้นะครับน่าจะได้เห็นตรงบริเวณแนวต้าน หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ จุดนะครับหรือจะเกินกว่านั้นก็ได้นะครับเพียงแต่ว่าตอนนี้นะครับตลาดจะอยู่ในภาพของการพักตัวหลังจากที่ขึ้นมานะครับก็คิดว่าน่าจะมีแกลบสำหรับในเรื่องของการเลือกซื้อหุ้นได้นะครับในรอบนี้
ค่ะ เพราะฉะนั้นการกำหนดกลยุทธ์ล่ะคะ ใครที่โฮหุ้นอยู่ตอนนี้ถือต่อได้ไหมคะ
ครับก็ต้องบอกว่าการเลือกหุ้นเนี่ยสำคัญนะครับเพราะว่าตลาดในรอบนี้ดัชนีขึ้นมาเยอะจริงนะครับแต่ว่ากลุ่มที่เป็นตัว
ค่ะ
lead ตลาดขึ้นหรือว่าให้ผลตอบแทนที่ดีกว่าตลาดเนี่ยก็คือกลุ่มแบงก์กลุ่มบ้านรับเหมาก่อสร้างการบริโภคในประเทศเป็นหลักนะครับแต่กลุ่มที่แย่กว่าตลาดหรือว่าผลตอบแทนเนี่ยติดลบนะครับเมื่อเทียบกับตลาดที่ขึ้นมาในรอบนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวกลุ่มพลังงานนะครับแล้วก็โรงกลั่นผมคิดว่าในส่วนของตัวตลาดหุ้นไทยเองในรอบนี้นะครับถ้าจะขึ้นต่อนะครับก็น่าจะเป็นในส่วนของตัวหุ้นที่เชื่อมโยงกับการบริโภคการลงทุนในประเทศครับที่น่าจะปรับตัวขึ้น ถ้าเราไล่กันดูเนี่ยนะครับกลุ่มหรือว่า sector เนี่ยนะครับรายอุตสาหกรรมที่ขึ้นมาในรอบนี้ค่อนข้างดีนะครับก็คงจะเป็นธนาคารพาณิชย์นะครับที่ก็คงจะเป็นเป้าหมายในการซื้อของฝรั่งอยู่แล้วถ้าหากว่าฝรั่งจะมีการซื้อคืนนะครับตรงนี้เองเนี่ยกลุ่มแบงก์เองก็เป็นกลุ่มที่
ค่ะ
lead ตลาดขึ้นมาในรอบนี้แล้วก็ยังคงยืนอยู่ได้ค่อนข้างดีนะครับก็คิดว่าในกลุ่มธนาคารพาณิชย์น่าจะไปต่อนะครับแล้วก็กลุ่มถัดมาก็คือกลุ่มบ้านนะครับกลุ่มอสังหาริมทรัพย์เพราะว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยจะมีการออกมาตรการเข้ามากระตุ้นในเรื่องของตัวตลาดอสังหาริมทรัพย์นะครับผมก็คิดว่าในกลุ่มนี้เองเนี่ยก็น่าจะผ่านจุดต่ำสุดกันไปแล้วในเรื่องของตัวผลประกอบการในช่วงต้นปีนี้นะครับก็น่าจะมีแนวโน้มที่ดีขึ้นตามลำดับแล้วก็ถัดมาก็คือกลุ่มรับเหมาก่อสร้างนะครับก็
ค่ะ ค่ะ กลุ่มรับเหมาก่อสร้างค่ะ
ใช่ครับไม่ว่าจะเป็นในตัวของกลุ่มรับเหมาตัวใหญ่หรือรับเหมาตัวเล็กนะครับรายกลางรายใหญ่ผมคิดว่าราคาหุ้นในกลุ่มพวกนี้ก็จะขยับขึ้นได้ในสัปดาห์หน้าก็ยังเป็นประเด็นข่าวที่เรียนครับว่า
ทั้งๆที่ขึ้นมาเยอะแล้วก็ยังขึ้นต่อได้เหรอคะ
ใช่ครับ ถูกต้องครับเพราะว่าเรามองจาก
ค่ะ
index หรือว่าระดับดัชนีเองแล้วเนี่ยขึ้นมาเยอะเหมือนกันนะครับแต่ว่าก็ยังเห็น upside อยู่ว่าน่าจะพักตัวแล้วขึ้นต่อได้เพราะฉะนั้นในกลุ่มพวกนี้เองก็จะเป็นเหมือนเดิมครับก็คือพักตัวแล้วขึ้นต่อได้เหมือนกันนะครับถ้าเรามองกันในเรื่องของตัวปัจจัยที่จะหนุนตลาดหรือว่าหนุนหุ้นในกลุ่มพวกนี้ในอาทิตย์หน้านะครับก็คงจะเป็นประเด็นอย่างที่ผมเรียนครับว่าการลงทุนภาครัฐนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวความคาดหวังไปถึงตัวของเศรษฐกิจนะครับที่น่าจะกระตุ้นในเรื่องของตัวหุ้นที่เชื่อมโยงกับการบริโภคให้มีการปรับตัวขึ้นได้นะครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นเองก็กลุ่มของแบงก์ก็น่าจะมีสัญญาณการไปต่อนะคะกลุ่มของรับเหมาก่อสร้างแม้ราคาจะขึ้นมาเยอะแล้ว
ครับ
ก็มีสัญญาณของการไปต่อ แล้วก็กลุ่มของอสังหาริมทรัพย์ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
คาดการณ์เรื่องของการประชุมกนง.ด้วยไหมคะ จะมีผลไหมคะ
มีครับก็จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นการลดดอกเบี้ยก็น่าจะดีนะครับกับในเรื่องของการบริโภคนะครับแล้วก็ถ้าไม่ลดก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าผมคิดว่าเขาคงจะต้องมีการส่งสัญญาณถึงภาวะเศรษฐกิจในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับว่าน่าจะเป็นจุดที่ต่ำสุดแล้วก็ผ่านไปแล้วนะครับจากนี้ไปเนี่ยก็จะเริ่มดีขึ้นถ้าส่งสัญญาณแบบนี้ผมเชื่อว่าความเชื่อมั่นจะกลับมาพูดง่ายๆเนี่ยนะครับถ้าตามหลักการแล้วเนี่ยเวลาคนที่จะมีการชะลอการบริโภคไม่ว่าจะเป็นบ้านหรือจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ในช่วงที่ผ่านมานะครับถ้าเราเห็นสัญญาณของเศรษฐกิจที่ฟื้นตัวแล้วพอคาดการณ์ได้ว่ารายได้ในอนาคตเนี่ยจะเข้ามาเท่าไหร่เข้ามาได้สม่ำเสมอผมว่าการบริโภคต่างๆที่เคยอั้นเอาไว้เนี่ยนะครับก็จะกลับมาแล้วก็ทำให้ในเรื่องของตัวรายได้ในกลุ่มหุ้นในหุ้นในอุตสาหกรรมที่เชื่อมโยงเนี่ยมีโอกาสปรับตัวขึ้นได้อีกเรื่องนึงเนี่ยนะครับก็คือในเรื่องของการพูดถึงตัวของต้นทุนพลังงานอะไรต่างๆนะครับถ้าเกิดว่ามีการเปลี่ยนแปลงซึ่งจริงๆตอนนี้มันเริ่มเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับก็คือในเรื่องของตัวไม่ว่าจะเป็นราคาแก๊สราคาน้ำมันในภาคขนส่งนะครับพวกดีเซลอะไรต่างๆก็ไม่ได้มีการปรับขึ้นตรงนี้เองเนี่ยนะครับผมว่าต้นทุนของผู้ประกอบการโดยเฉพาะในกลุ่มรับเหมาก่อสร้างหรือกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ก็ดีเนี่ยน่าจะมีทิศทางที่ดีขึ้นครับกับในเรื่องของการควบคุมต้นทุนในการผลิตนะครับ
ค่ะ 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 อืม ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นใครมีอยู่ก็โฮต่อได้นะคะ แต่ว่าถ้าหากให้ชัวร์ก็โทรศัพท์เข้ามาสอบถามคุณวิกิตได้เป็นรายตัวนะคะ ช่วงนี้เราเริ่มเปิดสายไม่ได้โทรศัพท์อยู่ด้านล่างแล้ว คุณประพัฒน์เข้ามารอแล้วนะคะ คุณประพัฒน์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
เชิญค่ะ
ขอสอบถามตัววิภาฮะ
วิภา โรงพยาบาลวิภานะคะ ซื้อไว้หรือยังคะ ต้นทุนเท่าไหร่คะ
สิบสี่บาทครับ
สิบสี่ บาทนะคะ เดี๋ยวฟังคำแนะนำค่ะ ตอนนี้มีกำไรอยู่แล้วนะคะ
ตัวนี้ ระยะไหนนะครับถ้าถ้าจะเล่นตัวนี้
อะไรนะคะ
ถ้าผมจะ จะเล่นเก็งกำไรนี่ได้ไหมครับ
แต่คุณมีต้นทุนอยู่ สิบสี่ บาทใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ เดี๋ยวฟังคำแนะนำนะคะสำหรับการเก็งกำไรของโรงพยาบาลวิภา
โอเค
ตอนนี้มีกำไรบาทกว่าๆแล้วค่ะ ขายได้ไหมคะ หรือว่าถือต่อได้ดีคะ
ลุ้นแล้วกันนะครับว่ามันจะสร้างจุดสูงสุดใหม่ที่เกิน สิบห้าจุดแปด ได้ไหมนะครับถ้าหากว่าทะลุ
ค่ะ
สิบห้าจุดแปด ได้ก็ถือลุ้นต่อแล้วกันนะครับแต่ถ้ายังไม่ผ่านบริเวณ สิบแปด เอ่อ สิบห้าบาทแปดสิบ ซึ่งเป็นแนวต้านเนี่ยนะครับอาจจะล็อกกำไรออกมาก่อนก็ได้นะครับแล้วก็ลองหมุนกลุ่มเล่นดู
ค่ะ ค่ะ ช่วงนี้เราเริ่มทยอยเปิดสายคุณผู้ชมโทรเข้ามาเลยนะคะ ถ้าหากว่าโทรติดแล้วนะคะ ก็สามารถที่จะฟังเสียงจากทางโทรศัพท์นะคะ แล้วก็ปิดเสียงทีวีก่อนนะคะ สายคุณม่อนเข้ามารอแล้วนะคะ คุณม่อนสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เชิญค่ะ
ครับผมเอ่อจะสอบถามว่าคือได้ถือตัว ไอ ที ดี ไว้ตั้งแต่ประมาณสี่บาทสิบตังค์นะครับ
ค่ะ
แล้วทีนี้เอ่อไม่แน่ใจว่าถ้าห้าบาทเขาจะยืนระยะได้ไหมอะครับ
ได้ค่ะ เดี๋ยวรอฟังคำแนะนำนะคะ ไอ ที ดี ค่ะ ซื้อไว้ที่ประมาณ สี่ บาทนิดๆ ตอนนี้ก็ขึ้นไปทดสอบที่ ห้า บาท ต้นๆ แล้วย่อลงมานะคะ สี่บาท
ครับ
เก้าสิบสอง สตางค์ค่ะ โอกาสยืน ห้า บาทได้มีไหมคะ หรือต้องขายออกมาดีคะ
มีครับก็คิดว่าถ้ายืนตรงนี้ได้เนี่ยนะครับเป้าที่เรามองกันส่วนใหญ่ในตลาดผมว่าคงไม่ต่างกันสำหรับตัวของอิตาเลียนไทยนะครับก็คือในโซนตรงบริเวณของตัวหกบาทนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งก็น่าจะมีความเป็นไปได้ครับเอาเป็นว่าถือลุ้นถึงอาทิตย์หน้าแล้วกันนะครับว่าข่าวออกมาในลักษณะไหนถ้าออกมาแล้วเนี่ยราคาหุ้นแรลลี่ขึ้นต่อนะครับไปถึงบริเวณใกล้ๆกับแนวต้านก็ค่อยล็อกกำไรก็ได้ครับ
คนไม่มีเข้าได้ไหมคะ
ไม่มีเข้าได้ครับในบริเวณนี้ก็คือยืนสูงกว่าตรงบริเวณแนวรับนะครับสี่บาทเก้าสิบหรือว่าสี่บาทแปดสิบแปดแถวเนี้ยนะครับไม่หลุดผมว่าน่าจะสะสมเอาไว้สำหรับหรือว่าการเก็บไว้เก็งกำไรในระยะสั้นในสัปดาห์หน้าได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ในกรณีที่ยืนอยู่เหนือ สี่บาทแปดสิบแปด สตางค์ได้
ใช่ครับ
นะคะก็สามารถที่จะทดลองเข้าไปเก็งกำไรได้ด้วยเช่นกันนะคะ แต่ต้องยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ยที่คุณวิกิตบอกนะคะ สี่บาทแปดสิบแปด สตางค์ ต่อที่สายของคุณเจษฎาค่ะ คุณเจษฎาสวัสดีค่ะ
ฮัลโหลครับสวัสดีครับ
เชิญค่ะ
ไอผมจะถามว่าหุ้นซูเปอร์ตอนนี้ซื้อไว้ สิบจุดแปดเก้า ควรถือต่อหรือไม่ครับ
ตัวไหนนะคะ
ซูเปอร์ครับซูเปอร์ครับ
ค่ะ ซูเปอร์นะคะ ซื้อไว้เท่าไหร่นะคะ
สิบจุดแปดเก้า ครับ
สิบจุดแปดเก้า คือติดดอยอยู่นิดนึงนะคะ
ครับควร
ครับ
ขาดทุนอยู่นะคะ
ถือต่อ
ได้ค่ะ
ครับผม
ขาดทุนอยู่ค่ะ สำหรับตัวของซูเปอร์นะคะ ก็จะขายดีไหมคะ ตัวนี้รู้สึกว่าจะหวาดเสียวเหลือเกิน
น่าจะเอาออกจากพอร์ตก่อนดีกว่านะครับเป็นลักษณะของการ
ค่ะ
short against port นะครับเพราะว่าแนวโน้มของเทคนิคเนี่ยเอ่อเป็นลักษณะของการปรับตัวลงมาแรงก่อนหน้าแล้วดีดขึ้นไปไม่พ้น high เก่าสัญญาณแบบนี้เป็นสัญญาณที่ไม่น่าจะฟื้นตัวได้นะครับคิดว่าขายก่อนนะครับแล้วก็ short against port หรือ cut loss ไปก็ได้นะครับไปหาหุ้นตัวอื่นเล่นดีกว่า
ค่ะ ค่ะ อ่า cut loss นะคะ ต่อที่สายคุณประเสริฐค่ะ คุณประเสริฐสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
เชิญค่ะ
ครับ จะขอถามตัวอนันต์หน่อยครับ
ซื้อไว้เท่าไหร่คะ
เอ่อ มีอยู่สองบาทนะครับ
ค่ะ
ทีนี้ว่า เอ่อ อยากจะถามว่าถือถือไปได้สักราคาเท่าไหร่อะครับ และอยากรู้ว่าราคา
ได้ค่ะ
fair value นี้ตัวนี้นี่ให้ไว้เท่าไหร่ครับ
ได้ค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ สำหรับตัวของอนันดา Development ต้นทุน สอง บาท ราคาหน้ากระดาน สองบาท สี่สิบหก สตางค์นะคะ ก็ขึ้นมาเยอะแล้วเหมือนกันนะคะ มองโอกาสการฟื้นของธุรกิจของบริษัทเขามีขนาดไหน
ครับ
แล้วราคาแฟร์ที่เหมาะสมตอนนี้ที่ทางบัวหลวงให้ไว้มีการปรับใหม่ยังไงบ้างคะ
ครับในส่วนของตัวราคาเหมาะสมเนี่ยนะครับจำไม่ได้นะครับยังไงก็เข้าไปดูในรายละเอียดของของหลักทรัพย์เราก่อนละกันนะครับเพียงแต่ว่าถ้ามองจากรูปแบบของการเล่นแบบนี้แล้วผมคิดว่าตัวหุ้นอันนั้นน่าจะไปต่อนะครับซึ่งเราประเมินในเรื่องของการปรับตัวขึ้นมาในรอบนี้ในกลุ่มอสังหาริมทรัพย์เกือบทั้งหมดนะครับในตัวของหุ้นที่ขึ้นมาแรงเนี่ยก็จะเห็นได้ชัดนะครับไม่ว่าจะเป็นหุ้นตัวใหญ่อย่างพวกตัวของ
ค่ะ
แอล พี เอ็น สุภาลัยผมคิดว่าอีกสักพักหนึ่งเนี่ยตลาดก็จะเวียนหรือว่า
ค่ะ
rotate นะครับกลับมาเล่นหุ้นที่เป็นตัวบ้านในขนาดเล็กที่ laggard อยู่ผมว่าอันนั้นเนี่ยถ้าจะเล่นต่อขึ้นไปนะครับน่าจะได้เห็นตรงบริเวณแนวต้านนะครับใกล้ๆกับสองบาทแปดสิบได้เหมือนกันนะครับหรืออาจจะเกินกว่านั้นแนะนำถือลุ้นไปก่อนแล้วกันครับ
ค่ะ ถือลุ้นค่ะ ต่อที่สายของคุณอาร์มเลยนะคะ คุณอาร์มสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เชิญค่ะ
สอบถามหุ้นอิชิครับ
ซื้อไว้หรือยังคะ
ซื้อไว้แล้วครับติดอยู่ที่ยี่สิบห้าบาทเจ็ดสิบเก้าสตางค์ครับ
ต้นทุน ค่ะ ได้ค่ะ เดี๋ยวเราฟังคำแนะนำนะคะ คาดว่าแนวเก็งกำไรนะคะ ติดอยู่ค่ะ สำหรับตัวของอิชิตันราคาหน้ากระดาน ยี่สิบสี่บาทสิบสตางค์ ต้นทุนประมาณสัก ยี่สิบห้า บาทปลายๆนะคะ ต้องคัดไหมคะ
ก็ถ้าดีดตัวขึ้นมาผมว่าขายก่อนก็ดีเหมือนกันนะครับเพราะว่าทุกคนก็ในส่วนของตัวคำแนะนำของ Consensus ส่วนใหญ่แล้วก็ น่าจะเต็มมูลค่ากันหมดแล้วนะครับก็แนะนำว่าถ้ามีการดีดตัวขึ้นมาใกล้ทุนหรือว่าเป็นไปได้ก็อยากจะให้เปลี่ยนตัวเล่นขาย
ค่ะ
short against ออกไปก่อนครับ
ค่ะ ต่อที่สายคุณดวงพรค่ะ คุณดวงพรสวัสดีค่ะ คุณดวงพรปิดเสียงทีวีก่อนค่ะ
แล้วสวัสดีสวัสดี ค่ะสวัสดีค่ะ
ถามเลยค่ะ
อยากจะถามราคาเต็มมูลค่าของบำรุงราษฎร์นะคะจะไปได้เท่าไหร่คะดิฉันมีต้นทุนอยู่ร้อยสิบสองบาทนะนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวรอฟังคำแนะนำนะคะ
ช่วยวิเคราะห์หน่อย
ไม่แน่ใจว่าทางบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวง
ค่ะ
cover ตัวของ
บี เอช
บำรุงราษฎร์ด้วยหรือเปล่านะคะ ตอนนี้ราคานักรานบาทสิบเจ็ดตังค์
มีครับ ก็ต้องบอกว่าราคาหน้ากระดานตอนนี้นะครับเทียบกับราคาเหมาะสมของเราเต็มมูลค่าอยู่นะครับเพียงแต่ว่าราคาหุ้นเองก็ยังคงเป็นลักษณะของการเก็งกำไรอยู่อีกอีกอีกเอ่อเหมือนกับเป็นการต่อยอดของโมเมนตัมนะครับในเชิงของตัวตลาดเองที่ยังคงเปิดเอ่อยังคงขึ้นต่อได้นะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ ค่ะ
ราคาหุ้นเองเนี่ยอาจจะยังคงมีกรอบของการเก็งกำไรในลักษณะของการเอ่อ trading ขึ้นไปนะครับซึ่งเรามองกันในเรื่องของตัวแนวต้านก่อนละกันอาจจะอยู่แถวประมาณสักหนึ่งร้อยสิบเก้าถึงหนึ่งร้อยยี่สิบแถวนั้นนะครับถ้าเป็นคำแนะนำในเชิงของตัวพื้นฐานก็ต้องบอกว่า
ค่ะ ค่ะ
ราคาขึ้นมาค่อนข้างที่จะดูจะเต็มมูลค่าอยู่เหมือนกันนะครับก็อยากจะให้ลดพอร์ตลงมาก่อนนะครับแล้วค่อยหาจังหวะในการซื้อคืนใหม่นะครับ
ค่ะ ค่ะ ช่วงนี้ขอส่งท้ายนะคะด้วยคำแนะนำหุ้นทั้งสามกลุ่มคือกลุ่มแบงก์กลุ่ม
อสังหาริมทรัพย์
อสังหาริมทรัพย์นะคะ แล้วก็กลุ่มของรับเหมาก่อสร้าง ถ้าตัวเด่นๆเลยของแต่ละกลุ่มนี่ตัวไหนที่พอที่จะลงทุนได้บ้างคะ
ครับ ครับในกลุ่มธนาคารพาณิชย์นะครับก็จะมีอยู่สองตัวนะครับที่ผมว่ามัน
ค่ะ
laggard อยู่ข้างล่างก็คือ เค ที บี แล้วก็ บี บี แอล นะครับแล้วก็ในส่วนของตัว
ค่ะ
เค ที บี เองเนี่ยที่เบรกยี่สิบ ขึ้นมาแล้วนะครับยืนเหนือ ยี่สิบ ได้นะครับน่าจะไปต่อนะครับส่วน บี บี แอล เนี่ยยัง laggard อยู่ด้านล่างนะครับแนวรับก็อยู่ประมาณสักหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดนะครับก็คิดว่า
อ่าเดี๋ยวเราดูกราฟประกอบด้วยนะคะ
ครับ
ค่ะ
ก็ประมาณสักหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดจุดห้า
ค่ะ
ยืนได้ก็น่าจะไปต่อได้นะครับนั่นคงจะเป็นกลุ่มแบงค์นะครับถัดมาในกลุ่มบ้านนะครับผมว่าตัวของ
ค่ะ
แอล พี เอ็น สัญญาณของชาร์ตเนี่ยก็คือการ break downtrend ขึ้นมาชัดเจนนะครับก็คิดว่าน่าจะมีการเก็งกำไรขึ้นไปถึงบริเวณของตัว ยี่สิบ บาทได้นะครับถัดมาในกลุ่มบ้านอีกตัวหนึ่งที่ผมว่าแข็งแกร่งกว่าตลาดก็จะเป็นตัวของศุภาลัยนะครับย่อลงมาแบบนี้นะครับน่าจะยืนอยู่สูงกว่าบริเวณแนวรับ
ค่ะ
ยี่สิบเอ็ด ได้นะครับก็แนะนำซื้อเก็งกำไรเหมือนกันอาจจะเห็นขึ้นไปถึงแนวต้านเนี่ยเห็นอยู่ประมาณสักยี่สิบสอง บาทในตัวศุภาลัยสุดท้ายในกลุ่มรับเหมาก่อสร้างนะครับก็จะเป็นตัวของสเตคอนนะครับแนวรับก็ยี่สิบสอง
สเต็กนะคะ
บาทครับแล้วก็ถ้าไม่หลุด
ค่ะ
ยี่สิบเอ็ดจุดเก้า ผมคิดว่าราคาหุ้นในสัปดาห์หน้าน่าจะกลับมาเก็งกำไรกันในตัวของสเตคอนได้นะครับ
ค่ะก็เป็นแต่ละกลุ่มแต่ละตัวนะคะสุดท้ายทิ้งท้ายช่วงนี้อยากให้คุณวิกิตแนะนำการปรับกลยุทธ์นิดนึงค่ะแล้วที่บอกว่าอาจจะมีของการอาจจะเส้นเด็กไทยอาจจะมีโอกาสการพักบ้างนี่จะพักขนาดไหนคะ
ครับการพักของตัวดัชนีเนี่ยนะครับก็คือไม่หลุด หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ กว่าแถวเนี้ยนะครับผมคิดว่าเล่นต่อขึ้นได้นะครับในช่วงของระยะเดือนระยะสัปดาห์นะครับเพียงแต่ว่าถ้าขึ้นไปถึงในโซนบริเวณแนวต้านหลักก็คือ
ค่ะ
หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ จุดขึ้นไปอยากจะเริ่มให้ลดพอร์ตนะครับหรือว่าระมัดระวังลงมาบ้างนะครับ
ค่ะก็เพราะฉะนั้นการกำหนดกลยุทธ์ช่วงนี้ใครที่มีหุ้นอยู่ในระยะกลางระยะยาวถือต่อได้ใช่ไหมคะ
ก็ถ้ามีหุ้นอยู่แล้วซื้อเข้ามาในรอบนี้เอาอย่างนี้ดีกว่านะครับซื้อได้ทันผมว่าก็ถือลุ้นต่ออีกสักระยะหนึ่งครับแต่ว่าถ้าเกิดนะครับอยากจะมองในเรื่องของการซื้อแล้ว
ค่ะ
long term หรือว่าถือนานขึ้นไปหน่อยนึงผมว่ารอให้ราคามี discount หรือมีส่วนลดลงมาสักนิดนึงน่าจะดีกว่านะครับแต่ตอนนี้ก็จะเหมาะสำหรับการ trading นะครับในตัวของระดับดัชนีณปัจจุบัน
ค่ะ ตอนนี้เหมาะกับการ trading นะคะ
ซื้อหรือขายซื้อหรือขายจะเป็นลักษณะของการใช้กลยุทธ์ที่สั้นมากขึ้น
ค่ะนี่ก็เป็นกลยุทธ์สำหรับในช่วงภาคบ่ายนี้นะคะจากทางด้านของผู้อำนวยการสายงานวิจัยลูกค้าบุคคลของบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงคุณวิกิต ธีรวรรณรัตน์ค่ะต้องขอขอบคุณคุณวิกิตมากเลยค่ะขอบพระคุณค่ะคุณผู้ชมคะอีกหนึ่งชั่วโมงนะคะไปชมคลิปวิดีโอย้อนหลังได้ที่ YouTube Stop Loss by Thanawan Panthachot นะคะหรือว่าจะเข้าไปที่ Facebook Stop Loss หรือว่ารู้ทันหุ้นบ่ายก็ได้ไปคลิกไลค์กันเยอะๆนะคะแล้วก็ชมคลิปวิดีโอย้อนหลังพร้อมติดตามข่าวสารในเว็บวงของบริษัทจดทะเบียนด้วยนะคะช่วงนี้หมดเวลาแล้วค่ะเราจะมาสรุปประเด็นเด็ดปิดท้ายในช่วงปิดตลาดกับคุณบัณฑิตประทุมตาอีกครั้งในช่วงเวลาสี่โมงครึ่งปิดตลาดพอดิบพอดีนะคะช่วงนี้ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านโชคดีกับการลงทุนในภาคบ่ายค่ะ Thanawan PanTHACHOT คุณวิกิต ธีรวรรณรัตน์จากบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงและทีมงานทุกคนลาไปก่อนในช่วงบ่ายนี้ค่ะสวัสดีค่ะ